ห้า สัญญาณต่อไปนี้ที่บ่งบอกได้ว่าคุณโคตรเก่ง หนึ่ง ไม่สน ไม่แคร์ และกล้าที่จะถูกเกลียด อะไรก็ตามที่ทำให้ตัวเองมีความสุข ก็ทำไปเถอะ เวลามีความสุข เราก็มีความสุขเอง เวลาที่ทุกข์ เราก็แบกรับเอง ความสุขอยู่กับเราไม่นาน และความทุกข์ก็อยู่ไม่นานเช่นกัน จงกล้าที่จะเป็นตัวของตัวเอง ถ้าอยากมีความสุข ก็ต้องกล้าทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการ แม้สิ่งนั้นจะไม่ถูกใจคนอื่น จงกล้าที่จะถูกเกลียด แล้วคุณจะกลายเป็นคนที่เก่ง และพึ่งตัวเองได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ จงจำไว้เสมอว่า ในโลกใบนี้ไม่มีใครหวังดีกับเราไปทุกเรื่อง ทุกปัญหาที่เจอเราต้องเป็นคนแก้ไขมันเอง เพราะฉะนั้นอย่าไปสนใจคำคน ใครจะไม่ชอบเราก็ช่างเขา แค่เรารู้ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ก็พอแล้ว สอง ไม่เสียเวลาอธิบายตัวเองกับคนที่เข้าใจผิด คนเก่งจริงเขาจะไม่สนใจว่าคนอื่นจะมองยังไง จะไม่แคร์ลมปากคนอื่น เพราะพึ่งพาตัวเองได้ไม่ได้ขอข้าวใครกิน จะทำในสิ่งที่ถูกต้องและมีความสุขที่สุด สิ่งที่คุณทำอยู่นั้นมันเป็นสิ่งที่ดีมาก แม้คนอื่นจะพูดถึงคุณในทางที่ไม่ดียังไง คุณก็อย่าไปสนใจ คนที่เขาเก่งและใช้ชีวิตเป็น เขาจะไม่มานั่งอธิบายตัวเองให้คนอื่นฟังหรอก คนที่เขาไม่ชอบเรา แค่อ้าปากจะพูด เขาก็ไม่ชอบแล้ว เราจะทำดีกับเขาแค่ไหน เขาก็ไม่ชอบเราอยู่ดี สาม จงเก่งในวิถีของตน ไม่หวังความสำเร็จด้วยการเลียแข้งเลียขาใคร คนที่เขาเก่งจริง ต้องเก่งได้ด้วยตัวเอง ไม่ใช้ทางลัดเพื่อความสำเร็จ ต้องมีความสามารถเพื่อที่จะสร้างคุณค่าให้กับตัวเอง และทำงานออกมาได้ด้วยตัวเอง ไม่ใช่การไปประจบเจ้านาย เพื่อแลกกับตำแหน่งหน้าที่การงานดีๆ คนเก่งจริง เขาจะไม่วิ่งวุ่นเพื่อให้คนอื่นช่วยเหลือ อะไรที่ดีและถูกเขาก็จะทำเลย จะไม่เสียเวลาประจบใครให้ตัวเองเหนื่อยหรอก สี่ ไม่ให้ราคากับคนที่คิดลบ คนที่เก่งจริง เขาจะไม่ยุ่ง ไม่อิจฉา ไม่ให้คุณค่ากับคนที่คิดลบ คนที่เก่งจริง เขาจะไม่สนใจและจะไม่คบคนที่ชอบนินทาคนอื่น เพราะคนพวกนี้ชีวิตไม่มีอะไรดีเลย วันๆสนใจแต่เรื่องชาวบ้าน เรื่องของชาวบ้านนี่รู้หมด แต่เรื่องของตัวเองกลับไม่เคยแก้ไขอะไรได้เลย ชอบพูดถึงคนอื่นในด้านลบ พูดให้คนอื่นดูเสียหาย คนที่เก่งจริง เขาจะโฟกัสชีวิตของตัวเอง มีเป้าหมาย หาความสุขใส่ตัวเอง ไม่สนใจคนเหล่านี้หรอก ห้า ไม่สนใจว่าจะมีคนคบหรือไม่คบ เพราะคนที่เก่งจริงจะสามารถเดินคนเดียวได้อย่างสง่างาม แม้เส้นทางนั้นจะต้องเดินอย่างโดดเดี่ยว และถ้าคุณกล้าที่จะเดินคนเดียว ไม่สนว่าใครจะมองยังไง จะคบหรือไม่คบ สิ่งเหล่านี้นี่แหละบ่งบอกว่าคุณเก่งมาก และมีความสุขได้ด้วยตัวเอง หนึ่งชีวิตคนเราเกิดมาคนเดียว ก็ต้องจากไปคนเดียว เพราะฉะนั้นเราต้องอยู่เพียงลำพังให้ได้ แม้ว่ามันจะเหงาบ้าง แต่มันมีความสุขแน่นอน ไม่ต้องมารอใคร จะทำอะไรก็ทำด้วยตัวเอง จัดการปัญหาได้ด้วยตัวเอง ถ้าคุณผ่านมันไปได้ คุณจะเป็นคนที่เก่งมาก